สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับเป็น อี พี ที่ สี่สิบสอง แล้วครับคุณผู้ชมครับที่ผมได้เดินทางจากสามเหลี่ยมมรกตนะครับด้วยมุ่งหน้าไปที่สามเหลี่ยมทองคำครับ สำหรับการเดินทางใน อี พี นี้ครับจะเริ่มต้นกันที่บริเวณหมู่บ้านสะปันนะครับแล้วก็ไปจบที่รอยต่อระหว่างอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ กับอำเภอบ่อเกลือนะครับก็เดินทางกันไม่ไกลกันใน อี พี นี้นะ ก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เป็นมุมที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับจะไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ฮะเพราะว่าถ้าเกิดมาก็ส่วนใหญ่ก็มาจบที่หมู่บ้านสะปันเนาะแล้วก็ขับรถกลับกันเนี่ยนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปนะก็จะไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับอย่างที่เคยแจ้งไว้นะ ก็จะมีอีกทีนึงก็นู่นแหละครับบริเวณ อำเภอทุ่งช้างนู่นแหละฮะแล้วก็มีทางอำเภอเชียงกลางก็มีปั๊มนะครับแต่ว่าก็ระยะทางไกลพอสมควรครับ คุณผู้ชมลองดูครับแหมถนนนี่ทอดยาวไปเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นทางขึ้นเขากันยาวๆนะ ก็ใช้ความเร็วก็ไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าถนนก็เป็นถนนสองเลนนะแล้วก็ไหลทางจะไม่ค่อยมีด้วยนะครับดังนั้นครับหากใครที่ต้องการจะมาเที่ยวบริเวณนี้ก็อยากจะให้เช็คสภาพรถให้ดีๆครับเพราะว่าถ้าเกิดรถมี ปัญหากลางทางมาเนี่ยนะครับจะหาคนที่ช่วยเราได้ยากมากเลยนะครับเพราะว่า รถสวนทางนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าใครที่มาช่วงที่เป็นฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยก็อาจจะมีรถกันพอสมควรนะครับแต่ว่ายังไงซะนะครับอย่าลืมครับเบอร์ฉุกเฉินครับเบอร์ช่างเบอร์เอ่อรถหนึ่งหกหกเก้าหรืออะไรก็ตามฮะนะครับยังไงก็ต้องเตรียมพร้อมไว้อยู่เสมอนะครับหากว่ารถมีปัญหามาแล้วเนี่ยนะฮะจะได้มีคนมาช่วยเราได้นะอย่างน้อยนะครับหากว่าเราไปพักโรงแรมไหนเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีเบอร์โรงแรมไว้เนาะเผื่อว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาครับจะได้ โทรมาสอบถามทางโรงแรมได้บ้างนะครับเผื่อว่าทางโรงแรมนี่จะประสานงานให้ ผู้ที่ สามารถที่จะมาช่วยเราได้นะครับมาให้ให้ความช่วยเหลือเรานะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวน่านนะครับคุณผู้ชม แล้วหากว่ารถมีปัญหานะครับ หรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรนะ ลองทักผมมาทางเพจทำงานอย่างไรเหมือนเที่ยวดูนะครับ เผื่อว่าช่วงที่คุณผู้ชมมาเที่ยวเนี่ยนะครับ ผมจะอยู่ที่น่านพอดีนะครับ เผื่อว่ามีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ครับ ผมก็จะได้ให้ความช่วยเหลือนะครับเนาะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับถนนหนทางช่วงนี้ก็จะเป็นแบบที่เห็นฮะก็อาจจะมีบางช่วงที่ขรุขระบ้างนะครับแล้วก็มีบางช่วงที่ขึ้นเขาลงเขานะครับยังไงก็ใช้เกียร์ให้เหมาะสมกับความเร็วนะครับเหมาะกับสภาพถนนเนาะ เอ่อวิวทิวทัศน์สองข้างทางก็จะเป็นป่าเขาแบบนี้แหละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เอ่อใกล้เข้าฤดูฝนแล้วครับภูเขาที่เป็นสีแห้งแล้งนะครับตอนนี้ก็เป็นสีเขียวแล้วฮะนะครับดูสิครับโอ้โหถนนเนี่ยฮะที่เราเห็นอยู่ทอดอยู่ทางข้างหน้านี่ฮะ เป็นยังไงฮะ อือหือ อุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ นี่ขนาดผมมาช่วง เย็นๆบ่ายๆแล้วนะ ก็ยังเป็นบรรยากาศที่ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ หากว่าใครเอารถเกียร์ออโต้มานะครับ ก็อย่าลืม <laughs> ช่วงนี้ก็จอดดูกันบ่อยๆนิดนึงนะครับ อาจจะมีกลิ่นคลัตช์เหม็นนิดนึงนะ กลิ่นคลัตช์อาจจะเหม็นนะฮะ เพราะว่า เอ่อ ช่วงนี้น่าจะเปลี่ยนเกียร์บ่อยกันนะฮะ ส่วนตัวผมเองใช้เกียร์ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับ ก็เลยจะสามารถที่จะจัดการกับ เอ่อ เกียร์กับรอบความเร็วของรถตัวเองได้ดีพอสมควรนะครับ ก็ลงรถ ครั้งหนึ่งก็เดินเดินมาดมๆดูๆอะฮะ ก็ยังไม่มีกลิ่นอะไรผิดปกตินะครับ สิบแปด กิโลเมตรจาก เอ่อ แยกอำเภอบ่อเกลือครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมาถึงบ้านบ่อหยวกนะ อันที่จริงแถวนี้ที่ผมใส่ชื่อหมู่บ้านนะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมถ่ายมายาวนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่ค่อยมีจุดอะไรให้เราได้สังเกตกันมากนะครับ ก็เลยต้องใส่ชื่อหมู่บ้านนะครับ สำหรับหมู่บ้านอื่นๆที่ผ่านมาผมไม่ได้ใส่ให้อย่าน้อยใจกันนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่ถนนสองเลนแล้ว <laughs> นะครับตอนนี้ก็เป็นถนนสองเลนเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่มีเส้นแบ่งถนนนะครับทางก็ค่อนข้างจะแคบนิดนึง เอ่อถนนทางข้างหน้าก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นถนนแบบนี้ไปสลับกับถนนสองเลนที่เอ่อมีความกว้างขึ้นบ้างนะครับมีเส้นแบ่งถนนอย่างเรียบร้อยดีนะฮะแต่ว่าบางช่วงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับแต่ว่าการเดินทางก็ถือว่าสะดวกสบายครับไม่ได้มีช่วงที่เป็น เอ่อหินดินแดงหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะไม่มีนะครับแต่ว่าก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ถ้าหากว่ามาช่วงฤดูฝน อาจจะเจอกับดินสไลด์บ้างนะครับยังไงก็อย่าลืมเอ่อตรวจสอบล่วงหน้ากันด้วยนะครับอาจจะมีประกาศจากทางจังหวัดมาบ้างเนาะว่าถนนเส้นไหนพร้อมไม่ใช้งานหรือเปล่านะครับ ผมขับรถมาไม่นานครับ ก็จะมาถึงต้นกำเนิดแม่น้ำน่านนะครับ ทีแรกก็กะว่าจะลงไปดูนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า เนื่องด้วยโควิดนะ ก็นั่งชั่งใจอยู่นานพอสมควรครับ สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าไม่ลงไปดีกว่านะครับ เพราะว่าผมขับรถป้ายกรุงเทพด้วยนะ ก็เลยไม่อยากจะให้ชาวบ้านไม่สบายใจนะครับ ก็เลยเดินทางกันต่อครับ แม่น้ำน่านเนี่ยนะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญกับประเทศไทย อยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในสี่สายของแม่น้ำที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีปิงวังยมน่านเนาะ แม่น้ำน่านก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แม่น้ำน่านเนี่ยนะครับมีต้นกำเนิดในเทือกเขาหลวงพระบางครับในเขตอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน จากตาน้ำจุดเล็กครับไหลรวมกันโดยไหลขึ้นผ่านไปทางเหนือครับผ่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้วก็วกลงที่อำเภอทุ่งช้างอำเภอเชียงกลางอำเภอปัวอำเภอท่าวังผาผ่านไปที่อำเภอเมืองน่านครับเข้าที่อำเภอภูเพียงครับลงไปถึงที่เวียงสานาน้อยนาหมื่นครับก่อนที่จะถูกกั้นด้วยเขื่อนสิริกิติ์นะครับหรือเรียกกันว่าปากนายนั่นแหละนะครับ หลังจากที่ผ่านเขื่อนสิริกิติ์ไปแล้วครับคุณผู้ชมก็จะผ่านไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรนะครับแล้วก็ไหลรวมกับแม่น้ำปิงที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วไหลออกสู่จังหวัดเอ่อขออภัยจังหวัดนะออกไหลออกสู่อ่าวไทยนะครับ รวมระยะทางของแม่น้ำน่านครับมีระยะทางรวมเจ็ดร้อยสี่สิบกิโลเมตรครับถือเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในจำนวนแม่น้ำทั้งสี่สายที่ไหลรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ จากป้ายที่ผมจอดสักครู่นะครับก็จะต้องเดินไปประมาณ เอ่อไม่ไกลฮะประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับก็จะเจอกับเอ่อตาน้ำที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำน่านแล้วนะครับเอาไว้โอกาสหน้าครับคุณผู้ชมครับผมจะเอ่อเดินทาง มาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปเดินเที่ยวดูนะครับเพราะว่าผมก็ชอบเดินทางแนวนี้พอสมควรนะฮะเหตุผลส่วนหนึ่งนอกจากเราจะได้เห็นเอ่อ ความสวยงามของธรรมชาติแล้วนะครับยังถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะฮะ <laughs> นะครับเป็นคอร์สลดน้ำหนักแบบที่ ถือว่าเป็นการมาเที่ยวด้วยไปในตัวเนาะ อ่าจะได้แบบพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอะไรแบบนี้นะอันนี้กลายเป็นโอกาสในโอกาสในโอกาสอีกทีเดียวเออนะฮะตรงนี้เป็นภูเขาหัวโล้นนะครับคุณผู้ชมครับแหม ผมยังไม่ไม่ไม่เข้าใจเลยฮะว่าเขาไป ไถอะไรกันได้ยังไงฮะตรงนั้นฮะโคตรจะชันเลยนะ นึกสภาพขนาดเราขึ้นบันได ตอนนั้นผมไปที่ไหนฮะถ้ามยานครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้โหผมยังแบบหอบขนาดนั้นนะคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดผมเดินขึ้นเขาที่มันชันขนาดนี้นะครับจะเป็นยังไงเนาะก็นึกสภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับ ชาวบ้านที่เขาเอ่อทำเกษตรกรรมบนเขาแบบนี้เนี่ยต้องมีร่างกายที่แข็งแรงกันมากๆเลยทีเดียวครับ เรื่องของภูเขาหัวโล้นครับคุณผู้ชมผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน <laughs> นะครับ ก็ผมไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ที่มากพอที่จะเอามาพูดได้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวนะฮะนะ เพราะผมพูดไปแล้วอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ผมก็เลยเว้นไว้ก่อนนะครับ เราไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะ ผมจะพูดถึงเรื่องนี้อีกทีนึงแล้วกันครับ ถนนหนทางก็จะประมาณนี้ไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะจอดแวะชมวิวข้างหน้าแป๊บๆนะฮะ ผมก็จอดกันแป๊บหนึ่งไม่ได้จอดนานมากนะครับ เพราะว่าต้องทำเวลาละนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายๆเย็นๆแล้วนะครับ ยังเหลือระยะทางอีกหลายร้อยกิโลเมตรที่ผมต้องเดินทางครับ สำหรับคืนนี้ครับผมไม่ได้พักที่อำเภอเชียงกลางนะ ผมกลับไปพักที่ตัวอำเภอเมืองน่านเลยนะครับ ไปพักที่บ้านเลยนะ ก็จากเชียงกลางไปน่านก็น่าจะประมาณ เอ่อ แปดสิบเก้าสิบ กิโลเมตรได้นะครับ แล้วตอนนี้ผมยังไม่ถึงเลยนะ ตอนนี้ผม เอ่อ เพิ่งจะออกจากบ่อเกลือมาครับ แล้วก็ โอ้ย จากด่านห้วยโกนน่ะ ไปน่านก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลได้มั้งนะฮะ โอ้ ตอนนี้ผมเหลือประมาณสองสาม สองร้อยกว่าโลอะนะครับ กว่าที่ผมจะถึง เอ่อ อำเภอเมืองน่านนะนะ ผมก็เลยต้องทำเวลากันหน่อยนะครับ หลายท่านอาจจะงงนะฮะว่าเอ๊ะผมมาทำไมทำอะไร คืออย่างเงี้ย <laughs> จะว่ามาเที่ยวมันก็ไม่ได้เที่ยวเต็มตัวนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่มันใกล้บ้านด้วยนะ ผมก็เลยกลับไปนอนบ้านดีกว่านะฮะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ผมก็ขับรถจากน่านมานะครับ มาตั้งต้นที่อำเภอเชียงกลางแล้วก็ถ่ายกันต่อแบบนี้นะฮะ ผมทำประมาณนี้นะแถวน่านนะ คือใจอะอยากจะไปค้างที่อื่นดูบ้างครับ แต่ว่าบางทีอะติดที่ว่า ลูกสาวไม่ยอมให้ไปไหนเลยนะ <laughs> นะครับ ต้องอยู่กับลูกสาวตลอดเลย เออ กำลังเป็นช่วงที่ติดพ่อนะครับ ดัง ดังนั้นก็เลยต้องแบบ เออ กลับมาบ้านบ่อยๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ที่ผมจอดชมวิวคุณผู้ชม เอ่อ เป็น เป็นป่าเหี้ยวนะ เป็นป่าเหี้ยวนะ ป่า ป่าช้านั่นเองนะคุณผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าคิดยังไงที่มาถึงมาจอดมุมนี้นะ นี่ฮะ น่าจะเป็นเพราะวิวสวยนี่แหละนะครับ ก็เป็นชาปนสถานที่ วิวสวยอันดับต้นๆของประเทศไทยได้เลยนะผมว่านะ จากนั้นผมก็รีบเดินทางต่อเลยฮะ อยู่นานไม่ได้ฮะ วิวฮะแถวนี้นะครับ ทางโค้งแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับ ดังนั้นฮะ การใช้เกียร์และใช้เบรกอย่างถูกต้องนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับดูทาง โอ้โห หนักพอสมควรครับ เอ่อ มันอาจจะไม่ได้หนักเท่าทางที่เราไปภูทับเบิกนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า เอ่อ ถ้าบวกกับระยะทางกับเวลาที่เราเดินทางมาแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ ทำให้เราเหนื่อยเพลียกันได้พอสมควรนะครับ ผมขออนุญาตลาคุณผู้ชมตรงนี้เลยแล้วกันครับ เอ่อ ยังมีวิวให้ดูอีกนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็ยังดูไปกันเรื่อยๆแบบนี้นะ ผมฝากคุณผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ยังเหลืออีกหลาย อี พี เลยนะครับ ที่ยังรอการตัดต่ออยู่นะฮะ ก็น่าจะประมาณรวมๆ เจ็ดสิบ อี พี ได้นะครับ สำหรับ Trip สิบสาม นี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆทริปที่ผมถ่ายไว้แล้วนะครับ ก็รอเวลาเท่านั้นแหละนะครับ หลังจากที่จบ Trip สิบสาม แล้ว ผมก็จะย่อยลงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ